ติดตามนักข่าวพลเมืองนะคะ หลังจากที่กลุ่มกะเหรี่ยงภาคเหนือช่วยกันระดมข้าวดอยเพื่อไปช่วยกะเหรี่ยงแก่งกระจานที่จังหวัดเพชรบุรี ซึ่งถูกผลักดันออกนอกพื้นที่และเผาบ้านเรือนเสียหาย ล่าสุดนั้นพวกเขาก็ได้ร่วมมือกันระดมค่าใช้จ่ายในการเดินทางนำข้าวไปส่งยังพื้นที่นะคะ ซึ่งก็ยังได้รับน้ำใจจากคนหลายเชื้อชาติ ติดตามจากรายงานของนักข่าวพลเมือง กลุ่มสื่อสร้างสรรค์เพื่อความเข้มแข็งภาคพลเมืองค่ะ
คอนเสิร์ตเสียงชนเผ่าเพื่อพี่น้องกะเหรี่ยงแก่งกระจานถูกจัดขึ้นอย่างเร่งด่วนเพื่อระดมทุนค่าใช้จ่ายในการเดินทางขนข้าวดอยมากกว่า สี่สิบ ตัน ที่กลุ่มกะเหรี่ยงภาคเหนือช่วยกันระดมมาและตั้งใจจะนำไปบรรเทาความเดือดร้อนให้กับกะเหรี่ยงบ้านโป่งลึกบางกลอยอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีกว่า สองร้อย ครอบครัว ที่ถูกเผาบ้านเรือนขับไล่ออกจากพื้นที่เขตป่าซึ่งเป็นที่ทำกินเดิม
เหลืออยากจะบริจาคเพิ่มเติมก็รับซองจากพี่หนุ่มได้เลย แล้วก็จะหย่อนตรงนี้หรือหย่อนในกระปุกกล่องก็ได้นะคะ
เรื่องโครงการระดมข้าวตัวนี้นะครับก็เกิดขึ้นจาก เเราได้ทราบข่าวนะครับว่าพี่น้องกะเหรี่ยงที่แก่งกระจานเนี่ยได้ถูกผลักดันออกจากแผ่นดินที่เกิดของตัวเองเราก็รวมกลุ่มกันนะครับคนที่อยู่ในเมืองเนี่ยรวมกลุ่มกัน ประมาณสิบกว่าคนนะครับเป็น ในนามของกลุ่มกะเหรี่ยงภาคเหนือแล้วก็เราก็ได้วาง วางพื้นที่เป้าหมายว่าเราจะเราคุยกันว่าเราจะจะช่วยเหลือยังไงเราคิดว่าสิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือข้าวที่พี่น้องเรามีนะครับแล้วก็เลย จะทำโครงการตรงนี้ขึ้นแล้วก็เราวางพื้นที่เป้าหมายว่าหนึ่งร้อยห้าสิบหมู่บ้านที่เราจะระดม
เรื่องราวของกะเหรี่ยงแก่งกระจานต้องถูกอพยพออกจากที่ทำกินในเขตอุทยาน ถูกบอกเล่าผ่านการพูดคุยสลับกับบทเพลงของศิลปินหลายท่าน เช่น ชิ สุวิชาญ พัฒนาไพรวัลย์ ทอดทองดี บรมคบวรอุไรจากวงทิพย์และวงสุดสแนน ที่ต้องการใช้เสียงดนตรีเป็นสื่อในการสร้างความเข้าใจระหว่างรัฐและความต้องการของคนซึ่งอยู่ร่วมกับธรรมชาติ
คือดนตรีเนี่ยนอกจากมันจะสร้างความบันเทิง หรือว่ามันจะช่วยเรื่องของ กำลังใจเหมือนกับปลอบใจกันแล้วเนี่ยผมว่าอีกมิติหนึ่งเนี่ยดนตรีมันเป็นการสื่อสารที่ค่อนข้างอารมณ์อร่วย คือมันพอมันถูกทำให้เป็นงานศิลปะเนี่ยมันไม่ไม่ก้าวร้าวแล้วมันทำให้คนเนี่ยสามารถจะนั่ง และก็ค่อยๆคิดได้ คืออย่างที่เราจัดดนตรีกันเราช่วยกันระดมทุนในการขนส่งข้าวไปช่วยพี่น้องเนี่ยผมว่ามันเป็นปลายเหตุ นะฮะแต่ว่าถ้าจะ กำจัดหรือว่าจำกัดปัญหาก็คือต้องต้องจัดการกับมันที่ต้นเหตุ ก็คือว่าสร้างความเข้าใจกันระหว่างภาครัฐกับชาวบ้านจริงๆนะฮะ
การช่วยเหลือกันในยามยากของกลุ่มกะเหรี่ยงภาคเหนือที่มีเผ่าพันธุ์เดียวกันครั้งนี้ อีกทั้งยังมีผู้คนต่างเชื้อชาติและสถานะที่มาสนับสนุนทั้งกำลังทรัพย์และน้ำใจ สะท้อนให้เห็นจุดร่วมของความเชื่อมั่นในมนุษยธรรมที่หลอมให้คนแม้ต่างเชื้อชาติและสถานะ แต่ต่างเสมือนเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกัน ต้องเกื้อกูลกันให้มากที่สุด นักข่าวพลเมือง กลุ่มสื่อสร้างสรรค์เพื่อความเข้มแข็งภาคพลเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รายงาน